ตอนนั้นประมาณสักสี่โมงเย็นมั้ง
สี่โมงเย็น
ฝนแบบตกแบบ
ตกหนักมาก
หนักมากนะประเภทดูอยู่บนตึกเนี่ยมองไปหน้าต่างเนี่ยมองไม่เห็นถนนเลยเป็นฝ้าฝนและลมพัดแบบ
อืม
แล้วไฟก็ดับโอ้โหเล่น Facebook ไม่ได้เลยหงุดหงิดมากเลย แล้วสักพักก็หายใจไม่ออก
ประเด็น เพราะแอร์มันไม่ไม่ทำงาน
ใช่
ร้อนด้วยสิตอนนั้น
ร้อนด้วย
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงทำไมฝนตกแล้วต้องไฟดับ
อืม เพราะ
เพราะเออ
เพราะอะไร
เมื่อก่อนฝนตกรถติดแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ฝนตกรถติดและต้องไฟดับด้วย
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวนี้ฝนตกแล้วไฟดับประจำนะ
ใช่ครับ
ทำไมทำไม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
มันอะไร
ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่าทำไมฝนตกแล้ว
ใช่
ต้องไฟดับด้วย
ใช่วันนี้เราติดแท็กแบบกว้างๆ KNation นะฮะแล้วแต่ท่านจะคุยเรื่องฝนตกรถติดฝนตกไฟดับ
อืม
ที่ณที่ไหนฝนตกบ้างและมีปัญหาอะไรนอกเหนือจากนี้บ้างน้ำท่วมนะฮะอุบัติเหตุ หรือ เอ่ออื่นๆหรืออาจจะ เอ่อจะจะติดแท็กเข้ามาหรือ Twitter เข้ามาเรื่องสุขสิ้นเดือนก็ได้
เออเปิดกว้างเหรอเปิดกว้าง
ไปเที่ยว เปิดกว้างวันนี้เต็มที่นะฮะนี่ถ่ายจากอาคารเนชั่นนะฮะ
เมื่อช่วงเย็นนะฮะ
ในช่วงเย็น
วันนี้หลายพื้นที่ฝนตกนะฮะรถติดมีอุบัติเหตุเยอะนะฮะ